มิก180 pgdm นะครับเดี๋ยวตัวนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับข้างหลังจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับส่วนข้างหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวนี้จะเป็นการปรับเป็นออโต้นะครับจะมีวอลลุ่มตัวเดียวนะครับการปรับจะไปด้วยกันนะครับเบื้องต้นนะครับตัวนี้สติ๊ก ก็คือเชื่อมไฟฟ้านะครับเชื่อมทูบนะครับสังเกตดูนะครับจะมี VRD นะครับ VRD ก็คือช่วยในการกันไฟอาร์คจังหวะแรกนะครับกรณีที่ชิ้นงานในท่อหรือว่าระเกะระกะรอบข้างนะครับถ้าต้องการใช้ก็เปิดไว้นะครับจะช่วยลดการอาร์คสเต็ปแรกลงเพราะฉะนั้นเวลาเราแต้มนะครับมันก็จะอาร์คยากนะครับก็คืออาร์คยาก เพราะว่ามันลดการอาร์คลงสเต็ปหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราจะปิดใช้งานนะครับเรากดตัวนี้ค้างไว้นะครับลูกศรวนนี้ครับตรงมีโน่นี่ครับกดค้างไว้4วินะครับแล้วก็ปล่อยนะครับก็จะหายไปการเชื่อมมันก็จะอาร์คไว้ปกตินะครับส่วนลิปติกนะครับลิปติกก็คือเชื่อมเชื่อมสแตนเลสนะครับ ใช้ทางสเตนสกริดแล้วก็เดินนะครับวิธีการต่อก็สลับสายนะครับสายดินก็ต้องมาอยู่ที่ขั้วบวกนะครับแล้วก็หัวเชื่อมก็อยู่ที่ขั้วลบนะครับแล้วก็สายก็ต้องใช้เป็น W P 6 V นะครับาสายแก๊สต่อตรงเข้าถังเลยนะครับแล้วก็ปรับวาล์วที่หัวเอานะครับกรณีที่ใช้เป็นลิปติกนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือใช้ทางสเตนสกริดแล้วก็เดินนะครับ มิกแม็กตัวนี้นะครับจะเชื่อมเหล็กกับสแตนเลสนะครับเชื่อมเหล็กกับสแตนเ,เลสนะครับสังเกตดูการปรับนะครับก็จะไปด้วยกันเลยนะครับปรับโวลต์สปีดก็วิ่งตามให้นะครับนี้เขาเรียกาการปรับออโต้นะครับแล้วสังเกตดูนะครับตัวมุมซ้ายมือนะครับมันจะมี2อที่นะครับ ถ้าเราจะใช้ออโต้เรากดตรงที่เมนูนะครับค้างไว้สีวินะครับแล้วก็ปล่อยตัวนี้จะเป็นออโต้ก็คือกดค้างหนึ่งปล่อยแล้วก็จะเดินเชื่อมไปปื๊ดจุดกว่าเราจะหยุดแล้วก็ย้ําอีกทีหนึ่งนะครับก็คือหยุดเชื่อมนะครับปรับโหมดก็คือกดค้างไว้สีวินะครับส่วนมิกทีอาก็คือเชื่อมอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เชื่อมอลูมิเนียมนะครับ การปรับก็ออโต้เหมือนกันครับตัวนี้ก็ใช้ลวดหนึ่งยูศูนซีรีห้าสามห้าหกนะครับก็เชื่อมได้เลยนะครับสำหรับการแนะนำการใช้งานของมิกร้อ pgdm นะครับ